เข้างานอีเวนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เรากดไปที่ Crowd1 ของเรานะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ด้วยรหัสผ่านของเรา เราก็จะเจอหน้า dashboard แบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ง่ายมาก มันจะมีคำว่า Free Ticket เห็นไหมเอ่ย กด Claim Now นะคะ มันก็จะไปที่หน้าของ Ticket นะคะ ก็คือตั๋วเข้างานให้เรา ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ กดที่ Proceed นะคะ แต่สำหรับรหัสนี้ลงทะเบียนไปแล้วก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้เนาะ ถ้าเรายังไม่ลงทะเบียนก็จะขึ้นสีเขียว หลังจากนั้นเลื่อนลงมาที่ Ticket นะคะ แล้วก็กด Claim Ticket นะคะ Display แล้วก็กด Copy นะคะ รหัสนะคะ หลังจากนั้นกดไปที่คำว่า Live Crowd1 นะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรานะคะ ให้เรากดวางรหัสหรือว่าโค้ดที่เรา Copy มาตะกี้นะคะ แล้วก็กด Access Event นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มันยัง เข้างานไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็อีกสักประมาณ 1 ชั่วโมง ให้เรากลับเข้ามาทำใหม่แบบเดิมนะคะ ก็จะสามารถเข้างานได้ ก็ให้รีบๆเข้ากันมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิด traffic เนาะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ